คุณผู้ชมครับบ้านเราเนี่ยนะขึ้นชื่อเรื่องของอาหารการกินที่มีความอุดมสมบูรณ์มากนะฮะแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยนั่นคือเรื่องของผลไม้
อืม อืม
ผลไม้เนี่ยนะฮะมันมีหลากหลายสายพันธุ์นะฮะแล้วก็หลากหลายชนิดที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยน้องจอยเนี่ยปกติชอบกินแบบว่าผลไม้ประเภทไหนฮะ
โหจอยชอบผลไม้เยอะมากแล้วก็หลายชนิดมากๆเลยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอ่าผลไม้ที่ชอบจะมีรสหวานอะไรแบบนี้นะจะชอบมากเลยโดยเฉพาะนี่ทุเรียนก็ชอบอืม
อืม ครับ อ่าทำไมถึงชอบทุเรียนฮะ
คือมันอร่อยมันมันมันนุ่มละมุนลิ้นแต่ว่ากินเยอะๆเนี่ยมันก็อ้วนนะ
ประเทศไทยเรามีหลายภาค
อืม
มีภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้เนี่ยก็จะมีผลไม้หลากหลายชนิดแตกต่างกันไปแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของภาคเหนือแล้วครับน้องจอย
อืม
ถ้าภาคเหนือเนี่ยจะคิดถึงผลไม้ชนิดใดครับ
โอ้ภาคเหนือในบ้านจอยเลยนะส่วนใหญ่แล้วผลไม้ที่ดังๆแล้วก็ขึ้นชื่อของทางภาคเหนือเนี่ยก็จะเป็นจำพวกสตรอเบอรี่นะคะลำไยแต่ว่าอีกอันหนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือลิ้นจี่นั่นเอง
อ่า อ๋อลิ้นจี่นี่ก็คือของภาคเหนือเหมือนกัน
อืม
มีการเขาเรียกว่าปลูกเนี่ยหลากหลายเขาเรียกว่าหลายพื้นที่เลยมีลิ้นจี่มีทั้งสตรอเบอรี่แต่ว่าดีเลยครับน้องจอยครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของลิ้นจี่ฮะแต่ว่าไม่เป็นลิ้นจี่ธรรมดาที่เราซื้อกันท้องตลาดทั่วไปนะเป็นลิ้นจี่จากสวนในเวียงครับที่เคยได้ยินชื่อนี้ไหม
อืม เคยค่ะ
เราจะมาแนะนำคุณผู้ชมกันเพราะว่าหลายคนอาจจะเคยดื่มชามาเยอะแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชาขาวหรือว่าเป็นชาผลไม้ต่างๆนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าชาลิ้นจี่จากสวนในเวียงที่เราจะมาแนะนำในวันนี้คุณผู้ชมครับมีทั้งรสชาติดีดื่มง่ายครับแล้วก็ได้ประโยชน์กับสุขภาพอีกด้วยเพราะว่าต้องบอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรค เอ็น ซี ดี ซึ่งคือโรคของหัวใจ
อืม
โอ้โหคนแก่เป็นเยอะมากเลย
เป็นกันเยอะเลยค่ะ
ฉะนั้นโรคหัวใจก็ดีโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงมะเร็งนี่เป็นโรคที่ต้นตำรับของอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยเลยนะฮะเป็นกันเยอะเลยทีเดียวนะครับล้วนมีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะฮะมักเกิดจากไขมันอุดตันซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองกับโรคของคนแก่ครับ
ค่ะ แล้วก็ทางด้านของข้อมูลโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะเขามีการอธิบายถึงอาการนี้เอาไว้บอกว่าอาการหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยเขาบอกว่าเกิดมาจากมีลิ่มเลือดนะคะไปอุดตันที่หลอดเลือดหัวใจแบบเฉียบพลันแล้วก็ขัดขวางการไหลเวียนของเลือดจนเลือดไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงหัวใจได้ทีนี้เนี่ยพอหัวใจขาดเลือดนะผลก็คือกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายแล้วก็ส่งผลต่อการเสียชีวิตได้เลยทันทีอืม
อืม ครับ อ่านั่นแหละครับก็เลยต้องเป็นข้อมูลจากทางการแพทย์นั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งชาลิ้นจี่เนี่ยมีสารสารสำคัญชนิดหนึ่งน้องจอย
ซึ่งชาลิ้นจี่นะคะเขาจะมีสารโอลิโกนอลนั่นเองนะคะแล้วก็มีผลรายงานการศึกษาวิจัยทั้งทางคลินิกแล้วก็วิทยาศาสตร์ที่เขาเนี่ยมีการพิมพ์นะคะแล้วก็เผยแพร่ในวารสารทางการแพทย์บอกว่าโอลิโกนอลเนี่ยมีผลดีนะคะต่อองค์รวมระบบต่างๆของร่างกายมากมายเลย
ครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดปริมาณไขมันในร่างกายของเรานะฮะที่อยู่ภายในหรือว่าลดการสะสมของไขมันในตับก็ได้เร่งการเผาผลาญไขมันนะครับแล้วก็ลดการดูดซึมของไขมันในร่างกายครับเพิ่มการไหลเวียนเกี่ยวกับเรื่องของระบบหัวใจแล้วก็ระบบหลอดเลือดครับกำจัดอนุมูลอิสระที่มากเกินไปในร่างกายบางคนมันเยอะจนเกินไปก็ต้องมีการกำจัดทิ้งออกไปนะฮะแล้วก็เพิ่มความสดชื่นกระฉับกระเฉงกำจัดความอ่อนล้าบางคนอาจจะ
อืมอืม
อ่อนเหนื่อยหรือว่าเพลียไม่มีแรงทำตัวนี้ก็จะทำให้ร่างกายเราสดชื่นแล้วก็เหมือนว่ามีความแบบว่าทำอะไรว่องไวมากยิ่งขึ้นนะฮะ
อืม อ่า
และเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายด้วยนะครับ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนแบบนี้นะคะว่าชาลิ้นจี่ตราสวนในเวียงเนี่ยเขาเป็นชาลิ้นจี่ที่มาจากสวนออร์แกนิกนะคะย้ำว่าออร์แกนิกเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความปลอดภัยสูงมากๆและสรรพคุณของชาลิ้นจี่เนี่ยเขามีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดไขมันในอวัยวะภายในนะคะซึ่งส่วนมากจะเน้นไปที่ตับนะตับนี่เป็นอะไรที่ทำงานหนักมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นอวัยวะภายในที่ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วก็มีการใช้งานหนักปัจจุบันนี้เนี่ยมีการใช้ชีวิตสมัยใหม่นะเราเนี่ยก็มีการใช้ชีวิตที่เร่งรีบเวลาเลือกรับประทานอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเลือกหรอกทานไปให้มันเสร็จเสร็จทานไปให้มันจบจบส่วนใหญ่ก็จะเป็นในแบบสำเร็จรูปนะคะล้วนแล้วแต่มีการใช้เคมีปรุงแต่งทั้งนั้นเลยรวมไปถึงสินค้าที่ใช้ภายนอกนะอย่างยาย้อมผมอะไรแบบนี้เนี่ยก็มีนะสารประหลอดต่างๆที่ทำให้ผิวขาวขึ้นคือทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเป็นสารเคมีทั้งนั้นเลย
ครับ อืม ใช่ครับ เออ ครับ อืม ครับ อืมก็เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงแล้วกันใช้ชีวิตแบบเสี่ยงๆแบบผิดๆเนี่ยร่างกายมันก็ได้รับผลเสียไปทั้งหมดนะฮะก็ทำให้ตับเนี่ยมีหน้าที่ในการขับล้างสารพิษต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะฮะไม่ใช่แค่เพียงแค่การดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ต่อไปนะคุณผู้ชมครับบางคนในบางพฤติกรรมเนี่ยตับก็ทำงานหนักมาก
อืม อืม
ก็ต้องระวังด้วยเพราะบางคนเนี่ยโรคตับเนี่ยมาแบบระยะแรกอาจจะไม่ส่งผลนะแต่นานวันเข้าสะสมเข้าหลายปีหลายปีเนี่ยอาการตับมันเริ่มที่จะเริ่มอักเสบจนเป็นการติดเชื้อแล้วก็เป็นมะเร็ง
ค่ะ อืม ใช่ อืม
แล้วคนที่บางคนบอกว่าเป็นมะเร็งตับต้องกินเหล้าอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
ไม่ไม่
มันมีหลายสาเหตุเลยซึ่งมันเกิดจากไขมันเกิดจากการเกาะตัวต่างๆการเผาผลาญการดูดซึมไม่ดีของร่างกายเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นโรคตับแล้วก็ตับทำงานหนักได้อีกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แบบนี้แหละครับวันนี้นะครับเราจึงอยากแนะนำคุณผู้ชมนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองทานชาลิ้นจี่ตราสวนในเวียงเป็นชาลิ้นจี่ที่ออร์แกนิกจริงๆนะฮะ
อืม
ต้องบอกว่าวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษมาฝากกันด้วยคุณผู้ชมครับชาลิ้นจี่หนึ่งกล่องกล่องละราคาสามร้อยเก้าสิบบาทจากราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะแต่ตอนนี้ถ้าซื้อสองกล่องราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทซื้อสามกล่องราคา หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ซื้อในโปรโมชั่นห้ากล่องราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะและสำหรับใครนะครับที่สนใจหนึ่งร้อยสายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้พิเศษสุดๆเลยครับรับไปเลยครับกล่องละสองร้อยห้าสิบบาทเป็นราคาส่งด้วยใครสนใจรีบโทรเลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์
ค่ะ โอ้โห
แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า นะครับหรือจะเป็นทาง ไลน์ แอดก็แอดเข้ามาได้พิมพ์ at sign ตามด้วย อินเวียงวอเร่นั่นเองนะครับ
เนี่ยแหละค่ะด้วยชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้นะคะเจอแต่สารเคมีทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆนะคะยาย้อมผมเอยหรือว่าจะเป็นอาหารการกินที่ตอนนี้เนี่ยมีแต่เคมีปรุงแต่งทั้งนั้นเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ให้ชาลิ้นจี่ตราสวนในเวียงช่วยดูแลสุขภาพของคุณกันค่ะ
ครับ